ครับคลิปนี้นั้นเพื่อนเราก็อยู่ที่ แวงใหญ่นะก็พามาดู Pcx หล่อๆอีกหนึ่งคันนะก็เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะสีเทาแรมโบ ก็ได้ล้อนี่แบบนี้เลยเพื่อนๆเป็นล้อแดงแคนดี้นะเป็นงาน ทู เค นะ ก็ทำสีล้อไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่นะแล้วก็ มีงานท่อก็แบบนี้เลยเป็นท่อฟูลนะเป็นท่อของบิ๊กนะแต่เจ้าของไม่อยู่เพื่อนๆก็คือไม่ได้ฟังเสียงท่อนะต้องบอกตรงนี้เลยแล้วก็ไล่มาชุดหน้านี่ชุดหน้าก็เป็นชุดหน้าซิ่งนะแบบนี้เลยหล่อๆ ไล่มาก็จะมีคาร์บอน ชุดหน้าก็ประมาณ หลักพันอยู่ แล้วก็ไล่มาชุดนี้นี่ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะ แล้วก็จาน จานแต่งนะทรงคล้ายๆคามูอินะแล้วก็ ดิสเบรกเดิมแต่ใส่ โลโก้เป็นเมมโบนะนี่ แล้วก็ไล่มาชุดบนก็เป็นแฮนด์แต่งละให้มันดูเตี้ยลงนะแล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้ก็แต่ง อ่าเป็นชุดเบรกเดิมนะเพื่อนแต่ว่าไล่น็อตให้เป็น สีเงินก็ดู clean นะ clean clean หล่อๆเลย นี่แบบนี้เลย แล้วก็มีตัวนี้ Kevlar งานหุ้มนะแล้วก็นี้ก็เป็นงานหุ้มเหมือนกัน เบาะก็ นี่แบบนี้เลย ก็ดูสปอร์ตขึ้นนะ เบาะปาด ไล่มาฝั่งนี้ก็ขาตั้งแต่งให้เตี้ยลง แล้วก็เป็นโช้คนี่โช้คก็ทำให้เตี้ยลงเหมือนกันนะเพื่อน มีกองแต่งนี่แบบนี้เลย สายถัก ก็ ทำตามงบที่เราไหวนะเพื่อน นี่ก็หล่อๆแค่นี้ก็หล่อละ ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนทำตามงบแล้วก็จบด้วยแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนี่ แบบนี้ กาดหม้อน้ำมีให้นะเพื่อนแล้วก็เป็นท่อสวยมากนะไทเทเนียม ไล่สีมาแบบนี้เลยนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะเพื่อนยังสวยเลย แล้วก็ยางก็น่าจะเป็นลายมิมิชลินนะ ตัวนี้ก็ City Grip หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ถือว่าหล่อนะลงตัวเลยถือว่าหล่อมาก นี่ เสียดายไม่ได้ฟังเสียงท่อเพื่อนๆนี่ทรงนี้ โอเค คลิปนี้ก็พาดูแนวทางแต่งเบื้องต้นเนาะก็ประมาณนี้นะก็เบ็ดเสร็จนี่ก็ไม่ข้าม เอ่อ สามหมื่นมีแน่นอนไม่ข้ามสามหมื่นแน่นอนนะทรงนี้ โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ